อยากได้ที่สุ่มผลจังเลย โอ้ย Robux ไม่พออีกแล้ว เมื่อไหร่จะพอวะ ผมขอแนะนำเฟซ่าช็อปบริการเติม Robux ระบบ ID Pass อีกทั้งยังมีเกมต่างๆให้คุณเลือกซื้ออีกมากมาย ลิงก์ Facebook ใต้คลิปเลยนะครับ ผมเข้าเกมมาในเกม King Legacy ใช้เวลานานมากผมจะกลับมา ผมสังเกตเห็นว่าผมนั้นมีผลมังกรเอ๊ะมีได้ยังไงวะ หลังจากนั้นผมได้ทำการเดินมาเพื่อทำการฟาร์มถามกับตัวเองว่า เดี๋ยวแป๊บนึงก่อนจะถามผลมังกรนี่กูมีได้ยังไงวะกูเวลแค่115กูมีผลมังกรได้ยังไง เอ๊ะหรือว่ากูเคยซื้อถาวรไว้วะไปดูดิ ที่นี่สินะที่ดูผลถาวร หรือว่ากูซื้อไว้วะผลถาวร ลืมทำไมถึงมีเดี๋ยวดูซิ เอ้า ไม่มี ใครเอาผลมาให้วะ เดี๋ยวดูค่า stat สิเออเอาพลังผลไม้อย่างเดียวเลย เอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะ ผมนั้นจำอะไรไม่ได้เลย แต่ผมเข้ามาที่โลกใบนี้อีกรอบ ผมจะมาฟาร์ม โอเค วันนี้เราจะมาใช้ชีวิตรอด เราจะมาใช้ชีวิตรอด 24 ชั่วโมงกับผลมังกร ตอนนี้ผมมีเลเวล 115 แล้ว ไม่รู้ว่าเมื่อนานมาแล้วเนี่ยทำไมผมถึงมีเลเวลอย่างนี้ทำไมผมถึงมีมังกร ผมนั้นจำอะไรไม่ได้เลยวะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นวะ โอเค เดี๋ยวผมไปฟาร์มเวลตรงเวล100ดีกว่า ตรงนี้เดี๋ยวมันจะฟาร์มง่ายเกินไป สวัสดีครับ คุณวัดเลเวลอยู่เอ้ยคุณกำลังโดนทำร้ายอ้าว จะ วัดทำอะไรผิดวะ ไปก็ได้วะ โอเคผมไป เดี๋ยวผมไปเกาะเวล100เดี๋ยวครับ ตรงนี้มันฟาร์มยากเหลือเกิน เออว่าแต่ ผลมังกรกูมาไงวะ โอเค ตอนนี้ผมได้เรือแล้ว ผมกำลังจะขับไป เอ้ย มันจะฆ่ากูอีกไหมเนี่ย มาเอือ โอ้ยผ่านไปหลายชั่วโมงแล้วกูไม่ได้ไปสักที เรือหาย เรือไปไหน ไม่เป็นไร ผมเสกใหม่แต่ผมก็กำลังจะขับมัน เอ้ยอย่าตามมาไม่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  อย่า เอออย่าตามมาอย่าตามมา เออเรือใครวะเนี่ย เฮ้ยตรงนั้นมันเรือใครกันไม่มีคนขับแสดงว่าคนขับแม่งว่ายน้ำต่อแล้วแม่งก็ออกเกมชัวร์ เดี๋ยวตอนนี้เรามาถึงแล้วอันนี้ใช่เกาะ ใช่ป่าวะ แล้ว ฮะ เราอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยเราอยู่ตรงนี้นี่เกาะเลเวล50บวกเอ้ยเราต้องไปเกาะเลเวล100สิ โอเคเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอ้ยจำอะไรไม่ได้เลยเกมนี้เกิดอะไรขึ้นกับตัวเรา ว่าแต่ผลมังกรมาได้ไงวะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วที่เกาะเลี้ยว1แล้วเราจะทำการฟาร์มกันแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมต้องหาที่ set spawn ว่าแต่ที่ set spawn หน้าตาเป็นยังไงเอ้ยนี่มันเลเวล หรือว่าจะเป็นอันนี้เอ้ยนี่มันเลเวลเพสเหมือนกันเออมันอยู่ไหนเนี่ย โอ้ย เจอแล้ว โอเค set spawn อันนี้เขาขายอะไรอะ โซลุยังอ่านไม่เสร็จเลยรีบไปไหนเนี่ย50,000ซื้อโอ้โหหมดตัวเลยกู หมดตัว โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาทำการเริ่มฟาร์มกันดีกว่า โอเคผมจะทำการเดินไปเพื่อที่จะฟาร์มแต่ว่าทำไม skill ผมกดไม่ได้ มันเขียนว่าล็อก ผมอาจจะต้อง skill เรื่องใช้ร่างเต็ม ผมอาจจะต้อง อัพค่าพลังผลไม้ใช่ไหมผมมี460เลเวล2ใช้500ขาดอีก40ไม่เป็นไรผมจะทำการฟาร์ม อุ้ยแรงอยู่เนี่ย skill ผมโคตรแรง เอาผมล่อมันมาตีกันไม่ได้เหรอไม่เป็นไรเราจะทำการใช้หมัดล่อโอ้โห แรงเกิน ตี แล้ววิ่งครับตีแล้ววิ่งแล้วลากมาที่เดียวกันนะตีแล้ววิ่งตี กูตายไม่เป็นไรหรือว่าผมจะต้องทำการตีทีละตัววะ เดี๋ยว ปุ๊บวิ่งยังไม่โดนเลยมันจะวิ่งโอ้โหมันแรงจังอะ โอเคลากมา2ตัวลากมาหากัปตันช้าง skill ยิง นี่ กูเป็นอะไรตายวะ ก็ตอนที่เรา skill ไปไอ้กัปตันมันยังไม่ตีเราทำไมเราตายไม่เป็นไร โอ้ยแค่มันต้องฆ่า commander 6ตัวเนี่ยใช้เวลานานมาก ผลมังกรนี่มันใช้ยากจริงๆเลยว่ะ โอเครองั้นไม่เป็นไรตีทีละตัวก็ได้เอา ตีทีละตัว โอ้วันนี้จะเสร็จไหมเนี่ยโอเคตอนนี้ผมเลเวลขึ้นแล้วผมเลเวล116อัพได้4อัพเลย ผมไม่ใช้ skill X ไม่ได้อยู่ดีใช้ตั้ง500โอเคไม่เป็นไรครับเราเดินกลับไปเพื่อรับ quest เพิ่มกว่า skill จะ reload กว่าจะอะไรผลมังกรใช้ยากจริงแหละนะ โอเคผมคิดแผนที่จะทำการลากรวม2ตัว2ตัวแล้วค่อยเอ้ย ชึบไปแล้วจ้า มา กูง้างรอแล้วจังหวะนี้ได้แน่ๆปุ๊บ เรียบร้อย โอเคผมได้เทคนิคการฟาร์มแล้ว ตี ตีวิ่งอุ้ยเหลือ31เหลือ31นี่ไงยิง เรียบร้อย ชึบจุดใช้ผลมังกรฟาร์มเนี่ยมันยากอยู่เลยแล้วเราจะไปหาผลใหม่จากไหนวะ เอ้ยแต่ยากจะหาผลใหม่เลยกูมีผลมังกรได้ยังไงก่อน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ผมฟาร์ม ชึบชึบชึบยังอ่ะชึบชึบโอเค รอบนี้เราไม่เสียเลือดว่ะทุกคนโคตรดี ยิง อ๋อ200 IQ 200 IQ ผมจะทำการอัพเฉพาะผลไม้ให้มันได้ skill X ตอนนี้ขาดอีก32โอ้โหเยอะจัง32เลยเหรอวะ ภารกิจตัวต่อไปมันใช้เวลอะไรอ่ะ120อีก3เวลเท่านั้นโอเคเรามาฟาร์มกันต่อ เรามาฟาร์มกันต่อ ยิง เอ้ยเอาว่ะ step เราเริ่มมาความรู้เมื่อก่อนตอนที่เราก่อนเราจะได้ผลมังกรมาเริ่มกลับมา
Okay.
ตอนนี้ผมเริ่มเก่งขึ้นแล้วว่าจะกลับไปอยู่จุดเดิมโอ้โหโดนตีอีกแล้ว ยิง เรียบร้อย level up เกมนี้ไม่มีโค้ดคูณ2โอ้ยเศร้าจริงๆเลย ไม่เป็นไร เราดีผมจะไม่โดนตีปุ๊บ ไม่โดน กูง้างกูยิง โอเค
Okay.
อะชึบชึบ ทำอะไรผิดวะก็ถูกแล้วนี่ ตายอีกแล้วยิง เรียบร้อยเอ้ยนั่นใครอ่ะ เฮ้ย ฮะ หายไปแล้วหลบโอเคตอนนี้ผมมีเลเวล119อัพต่อเลยอัพต่อเลย อัพอีกเวลเดียวเราจะไปทำภารกิจต่อไปกันตอนนี้ผมเริ่มชำนาญครับรอบนี้ผมจะไม่มีวันตายเพราะว่าผมใช้ skill ที่เคยฝึกมานานกว่า5นาทีโอ้นานตรงไหนวะจึ๊บนี่ไง นานปะล่ะนานไม่นานก็ดูเอายิง นี่ไง นี่ไง โอ้ยเรานี่มันเก่งจริงๆอะชึบยิง อะชึบชึบตายอีกแล้ว โอ้ตายอีกแล้วกูไม่เล่นแล้วครับ ยิง เรียบร้อยไปฝึกกับกัปตันของเรากันคุณต้องการจัดการเขาไหมเรามีรางวัลให้คุณนะเอ้ยเอามา เอ้ยมันไม่ตาย <laughs> มันไม่ตาย โอเคเราจะทำการยืนอยู่บนนี้และยิง skill ดูที่มันยิง skill โดนเราไหมยิง เขา skill ใส่เราไม่ถึง เรียบร้อย มาเล็งรอเลยจังหวะเนี้ยยิง skill เขาเป็น skill ระยะไกลเอ้ยระยะใกล้ผมเริ่มศึกษาข้อมูลเข้ามาหมดแล้ว200 IQ วิ่งวนวิ่งวิ่งวิ่งมึงโดนกูได้ยังไงอยู่ตั้งไกลไม่เป็นไร122วันนี้เราต้องเลเวล125ก่อนที่จะจบชั่วโมงนี้มันฟาร์มยากจริงๆนะเว้ยทุกคนฟาร์มยากจริงยิง หลบ หลบอีกทีเดียวอีกทีเดียวเขาจะตาย ยิง โอเค12อีกนิดเดียวเองอีกนิดเดียวเราจะได้ skill ใหม่แล้ว นี่ไง โอ้ skill ไม่ถึง ก็มาดีวะ นี่ไง นี่ไง ตายซะแค่เลเวลเดียวเท่านั้นเราจะมี skill ใหม่และเราจะเลเวล125โอเคได้อยู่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 ครับได้อยู่ทุกคนได้อยู่ หลบ อยู่บนนั้นก็ดีแล้วกูลงมาทำไมเนี่ย โอ้ยไม่ตาย ยังก่อนน้องชอยังก่อนครับ อ้อเรียบร้อยผมทำการฆ่าเขาแล้วผมก็จะได้ skill ใหม่มาแล้ว skill มันคืออะไรวะ Dister Storm เฮ้ย เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งผมได้ skill ใหม่มาแล้วผมกับเรื่อง125เฮ้ย skill โคตรเท่เดี๋ยวลองนี่ลอง โอ้ skill วงกว้างผมว่าน่าจะฟาร์มดีมากๆเลย โอเคผมก็โชคดีที่จะฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับอยากดู EP 2ช่วยกันกดไลค์เยอะๆนะครับก็สำหรับวันนี้ไปครับผมเย้เจอกันใหม่คลิปหน้า